สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ สิบ ท่าพื้นฐานยืดเหยียดร่างกาย เชิญชมได้เลยครับ
Okay.
ท่าที่หนึ่ง ส่วนคอ ตามองไปข้างหน้า เอียงหัวไปด้านข้าง พยายามให้หูแตะไปที่ไหล่นะครับ
Okay.
ทำจากด้านซ้ายก่อนนะครับ ค้างไว้ประมาณสักยี่สิบวิ โอเค ต่อไปด้านขวานะครับ
Okay.
โอเคครับ ต่อไปท่าที่สองนะครับ ท่าต้นแขนนะครับ พยายามใช้มืออีกข้างหนึ่งครับ ดึงศอกอีกข้างหนึ่ง ข้างที่จะต้องการยืดนะครับ แล้วก็ดึงมาจนรู้สึกตึงๆนะครับ
Okay.
เริ่มจากทางด้านซ้ายก่อนนะครับ ค้างไว้ประมาณยี่สิบวิ ต่อมาด้านขวานะครับ
Okay.
โอเคครับ ต่อมาท่าที่สาม ท่ายืดอกนะครับ โอเค มาชมท่ากันนะครับ นำมือทั้งสองข้างประสานกันนะครับ แล้วก็มาไว้ข้างหลังนะครับ
Okay.
แล้วก็ค่อยๆยกขึ้น จนรู้สึกตึงๆ แล้วก็ค้างไว้นะครับ ประมาณยี่สิบวิ
Okay.
โอเคครับ ต่อมาท่าที่สี่นะครับ ท่ายืดด้านหลังส่วนด้านบนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูท่ากันนะครับ เอามือทั้งสองข้างนะครับ ประสานกัน แล้วก็ยื่นไปข้างหน้า หันด้านฝ่ามือออกนะครับ
Okay.
ทำค้างไว้สักยี่สิบวิครับ โอเคครับ ต่อมาท่าที่ห้า ท่ายืดลำตัว ยืนขาแยกกันไม่ต้องไม่ต้องเยอะมากนะครับ แล้วก็นำข้อศอกทั้งสองข้างมาไขว้กันที่ด้านบนเหนือศีรษะ
Okay.
เราค่อยๆเอนตัวทำจากฝั่งซ้ายก่อนนะครับ หรือจะทำจากฝั่งขวาก่อนก็ได้นะครับ
Okay.
ค่อยๆโน้มตัวไปด้านข้าง ค้างไว้สักยี่สิบวิครับ โอเคครับ ต่อมาท่าที่หก ท่ายืดต้นขา ยืนหันหน้าเข้ากำแพง นำมือข้างหนึ่ง ดึงข้อเท้าข้างที่ต้องการยืด ดึงขึ้นไปให้หน้าขามีความรู้สึกตึงๆนะครับ ค้างไว้สักประมาณยี่สิบวิ
Okay.
ทำทั้งสองข้างนะครับ
Okay.
โอเคครับ ต่อมาท่าที่เจ็ดนะครับ ท่ายืดน่อง ยืนหลังตรงนะครับ
Okay.
เหยียดขาที่ต้องการยืดไปด้านหลัง แล้วค่อยๆดันสะโพกไปด้านหน้า ค้างไว้ประมาณยี่สิบวิ โอเคครับ ทำอีกข้างหนึ่ง
Okay.
โอเคครับ ต่อมาท่าที่แปด ท่ายืดต้นขาด้านใน นั่งขัดสมาธิ หลังตรง
Okay.
เท้าทั้งสองข้างประกบกัน พยายามกดเข่าให้ติดพื้นนะครับ
Okay.
ทำค้างไว้สักยี่สิบวิ โอเคครับ ต่อมาท่าที่เก้า ท่ายืดเอ็นหลังเข่า เหยียดขาข้างที่จะยืดนะครับ ให้ตรง
Okay.
นำมือข้างหนึ่งจับปลายเท้า แล้วกดเอวให้แตะต้นขา
Okay.
ค้างไว้สักยี่สิบวิครับโอเคครับ ต่อมาท่าที่สิบ ท่ายืดหลังส่วนล่าง นอนตัวตรงนะครับ เหยียด แล้วก็นำมือทั้งสองข้างสอดเข้าไปใต้ระหว่างใต้ขานะครับให้อยู่ข้างหลังเข่า
Okay.
แล้วก็ ดันเข่าเข้ามาให้อยู่ตรงหน้าอกช่วงหน้าอกนะครับ ค้างไว้สักยี่สิบวิครับ
Okay.
โอเคครับ เพื่อนๆก็เห็นกันแล้วนะครับสิบท่ายืดเหยียดร่างกาย นั้นวันนี้ผมขอจบ การแนะนำสิบท่าพื้นฐานยืดเหยียดร่างกายไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ